สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง Sleep Cat ของลุงนะครับ วันนี้ลุงมอสจะพาทุกคนมาดูระบบการแลกของรางวัลและการอัพเลเวล quest Anomaly Investigation กันนะครับ อันดับแรกให้เราเล่นไปจนถึง เอ็ม อาร์ สิบ ก่อน จะมี quest Anomaly Research นะครับ เจ้าอาซูรอสหมีติดเชื้อของเรานั่นเองนะครับ เป็น quest เลเวล เอ หนึ่ง ดาว จัดการมาให้เรียบร้อยนะครับ กลับมาที่เมืองแล้วไปคุยกับบาฮาริพ่อหนุ่มนักวิจัยของเรากันก่อน เขาจะบอกเราว่าตอนนี้เรา สามารถทำการวิจัยมอนติดเชื้อได้แล้วนะครับ หลักๆเลยเราจะสามารถแลกของกับเขาได้ครับ จะมี quest ใหม่เข้ามาเมื่อเราเล่น quest Anomaly Investigation นะครับ และก็สามารถเพิ่มเลเวลเพื่อหาวัตถุดิบใหม่ๆในระดับสูงๆได้ ซึ่ง quest เราสามารถรับได้ ตรงน้องซิเซ่นะครับ ตรงบอร์ด quest นั่นเอง มาดูหัวข้อแรกกันเลยนะครับ หนึ่ง การสุ่ม quest Anomaly Investigation นะครับ จะประกอบไปด้วย monster ที่พบใน quest นะครับ แล้วแต่ดวงเลยนะครับ ว่าจะเจอ monster แบบไหนนะครับ เลเวลของ quest สถานที่นะครับ เวลาในการต่อสู้จำนวนการนอนแมว และจำนวนปาร์ตี้ในการร่วม quest นะครับ ล้วนแต่สุ่มทั้งหมดเลย สอง นะครับ Completing นะครับ Anomaly Investigation คือเมื่อเราเล่น quest สำเร็จเราจะมีโอกาสได้ quest ใหม่เพิ่มเติมตามเลเวล Anomaly ของเรานะครับ จะ balance กันกับเลเวลของเรานั่นเองนะครับ โอกาสการได้ quest เพิ่มเติมคือการล่ามอนสเตอร์ quest หรือการล่าสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆใน quest แม้กระทั่งการเก็บเกี่ยวของต่างๆครับ เพื่อหาเบาะแสใหม่ๆในการสืบสวน สามารถสะสม quest ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ quest ด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ quest ใหม่เพิ่มเข้ามา quest แรกๆก็จะทยอยลบหายไปเองนะครับ เหลือไว้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ quest แต่ quest ไหนที่เราชอบหรือสนใจเป็นพิเศษเราก็สามารถล็อกกุญแจ ไว้กันโดนลบได้เลย สาม Anomaly Resource Point นะครับ คือการเก็บแต้มสะสมเพื่อเพิ่มระดับการวิจัยของเรา ยิ่งเก็บได้เยอะมากเท่าไหร่ เลเวลของ quest ของเราก็จะยิ่งสูงขึ้นเร็วมากเท่านั้นนะครับ หาได้จาก หนึ่งเลย การจัดการ monster ที่ติดเชื้อหรือ monster ประจำ quest สอง ล่ามอนสเตอร์ที่อยู่ใน map quest ตัวอื่นๆ สาม ทำลายชิ้นส่วนของ monster ต่างๆ สี่ เก็บของตามฉากต่างๆที่ติดเชื้อนะครับ แต่การเก็บของจะมีการกำหนดคะแนนที่หาได้สูงสุดไว้อยู่ด้วย คะแนนที่ได้จากการรับ quest จะแตกต่างกันออกไป ตามความยากง่ายของ quest ที่สุ่มได้ ถ้า quest ยากขึ้น อาทิเช่น นอนแมวได้สองครั้ง กำหนดเวลาแค่ สามสิบ นาทีต่อ quest และให้เล่น ไม่เกิน สอง คน คะแนนอาจจะคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ quest ที่สามารถนอนแมวได้ สี่ถึงห้า ครั้ง ก็จะง่ายขึ้นหน่อยเนาะ ตัวคูณตอนจบ quest เราก็อาจจะอยู่แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยสุดอาจจะมีถึงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ การเพิ่มเลเวล quest ให้ได้มากขึ้นอีกวิธีหนึ่งก็คือการเล่น quest ให้สอดคล้องกับ quest โบนัสของ Lab เรียกว่า Resource Request นะครับ จะมีข้อกำหนดดังนี้ หนึ่ง Monster Quest ที่ต้องล่านะครับ จะต้องตรงกับ quest ที่ พ่อหนุ่มนะให้เรามา สอง เลเวลของ monster ต้องสอดคล้องกัน สาม ตัวคูณที่จะได้หลังการจบ quest นะครับ ตัวคูณยิ่งเยอะเราก็ จบ quest เราก็จะได้คะแนนเยอะทำให้เลเวลของเราเนี่ยเพิ่มได้เร็วมากขึ้น สี่ จำนวน quest วิจัยที่อยู่บนบอร์ด เช่นขึ้น สาม ครั้ง เท่ากับว่า ถ้าเราไปเล่น quest อื่นๆ หรือเล่น quest ที่ไม่ตรงตามกำหนดเนี่ยสามครั้ง quest นี้จะหายไปแล้ว quest อื่นก็จะเข้ามาแทนที่สุ่มวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรเราว่า quest ที่เราเล่นเป็นไปตามข้อกำหนด หรือไม่ให้เราดูตอนรับ quest จะมีสมุดวิจัยอยู่หน้าหัวข้อนั่นเองนะครับ รับ quest นั้นแล้วมั่นใจได้เลยว่าผ่าน quest ตามระบบแน่นอน แต่ถ้าไม่ขึ้นใน quest จากทุก quest ที่เรามี เราสามารถค้นหา quest แล้วไปเล่นออนไลน์ร่วมกับคนอื่นได้ ถ้าเรามีเพื่อนเล่นด้วยกันหลายๆคนก็สบายเลยครับ ส่วนลุงก็ตามมีตามเกิดเพราะส่วนใหญ่จะเล่นคนเดียวค่ะ ต่อมาเป็นโบนัสพิเศษ ด้านล่าง quest จะบอกว่าถ้าเราทำสำเร็จ สิบ ครั้ง เราจะได้เหรียญ Investigation Coin จำนวน ห้าสิบ อัน ที่สามารถนำไปแลกของตรงศูนย์วิจัยนี้ได้หลากหลายมากมาย แต่แต้มก็ใช้เยอะเหมือนกัน ยิ่งของหายากก็ยิ่งใช้เยอะ วิธีการหาเหรียญก็คือ หนึ่ง เราจะหาได้จากการ ที่เราจบ quest นะครับ Investigation ยิ่งเลเวลสูงๆ เราก็จะได้เหรียญเพิ่มมากขึ้น สอง ได้จากโบนัส quest Resource Request ที่ทำครบ สิบ ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนของรางวัลจะมีให้เราแลกเพิ่มมากขึ้น เมื่อเราเล่น quest แล้วเจอวัตถุดิบที่หายากตามที่ห้องวิจัยกำหนดก่อนหนึ่งครั้งนะครับ วัตถุดิบเหล่านั้นก็จะเข้ามาให้เราแลกในห้องวิจัยทันที โอ้กว่าจะได้แลกแต่ละชิ้นก็ต้องไปล้มลุกคลุกคลานนอนแมวกันมาก่อนเด้อ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการปลดล็อก quest Anomaly Investigation และการสะสมเหรียญของรางวัลจากศูนย์วิจัย เพื่อนๆหลายคนคงตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มของกันแล้วสินะ ส่วนลุงก็ยังกินลมชมวิวเดินไปเดินมาอยู่ คลิปนี้ลุงก็มาลองเล่นบน พี ซี แล้วลุงจะรีบตามทุกคนไปนะครับ แต่ใน Nintendo Switch ลุงก็ยังเล่นอยู่ แล้วอย่าลืมเช่นเคย นักล่าทั้งหลายอย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะครับ นักล่าท่านใดที่ผ่านมาเจอลุงยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ลุงจะได้มีกำลังใจเพิ่มเติมในการนอนแมว โอ้โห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 แล้วพบกันใหม่ครับ กับคลิปหน้า สวัสดีครับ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 